สวัสดีครับกลับมาอีกแล้วกับชิมไป เรื่อย วันนี้อยู่ที่บ้านเพาะผักเนาะ จริงๆมากินแล้วหลายทีแล้วจริงๆผมเป็นลูกค้าที่นี่หลายทีแล้วเนาะ ก็ แต่วันนี้มาสถานที่จริงเลยมาถ่ายที่จริงเลยครับผมนะ แล้ว วันนี้พี่เจ้าของเขาอยู่ด้วยนะครับผมนะจะสัมภาษณ์ที่ กับพี่เบิ้ลนะครับผมนะเดี๋ยวรอเขาเตรียมสลัดแป๊บหนึ่งนะผมนะ
เนี่ย
เอาละพี่ใส่แล้วพี่ เอาผมแป๊บเดียวพี่
พี่ไปทางไหน
ทางนี้ก็ได้พี่เอางี้เซอร์เลยพี่นะ
อ่า
พี่เบิ้ลสวัสดีครับพี่
สวัสดีครับสวัสดี
พี่เจ้าของร้านพี่ผมสัมภาษณ์นิดนึง แรงบันดาลใจ ที่มาทำโรงสลัดเนาะนี่จะมีนี่ด้วยจะมีที่
อืม
เป็นโรงสลัดเพาะเองปลอดสารพิษนะพี่เนาะ
ได้จ้ะ
พี่มีแรงบันดาลใจยังไงครับพี่
คือเมื่อก่อน
จริงๆผมครับ
ทำงานต่างจังหวัดเนาะเรามีครอบครัวอยู่นี่แล้วก็
อืม ครับ
ไม่อยากกลับมาบ้านนะหาอาชีพ
อืม ครับ
เราจะไปปลูกผักใช้แรงงานมันก็ไม่มีแรงอะเนาะอายุมากแล้ว <laughs> เราเกษตรไฮโซนะ
ที่นี่
เกษตรไฮโซ
<laughs> ที่นี่มี พี่มีลูกจ้างกี่คนครับพี่
ที่นี่มีพนักงานแค่สองคน
โอเค cover ไหมพี่ cover ไหมหรือว่ายังไม่พอ
ก็โอเคนะก็ทำได้อยู่ระดับหนึ่ง
ครับผม ชอบสลัดพี่เขามากเลยเป็นออร์แกนิกใช่ไหมพี่
ใช่
ครับผมแบบว่า
พรีเมียมพรีเมียม
เหมือนดีท็อกเหมือนดีท็อกท้อง เอาพูดหยาบๆเลยก็คือแบบ
อ่า
ล้างท้องล้างไส้ล้างขี้ให้หมดไป
กิน
นะครับผมนะ
กินสลัดร้านผมต้องเป็นคนสู้ชีวิตจริงๆใช่ไม่งั้นกินไม่หมด
ต้องเป็นคนสู้ชีวิต เยอะและเยอะมากๆนะครับผมนะเดี๋ยวมาดูกันนะผมนะ
อ่า
เดี๋ยวขอบคุณครับพี่พี่ขอบคุณครับ
ครับขอบคุณครับ
ก็ พี่เบิ้ล ให้เดินสำรวจโรงเพาะผักนะครับเพราะ ผักที่นี่ ปลูกเองจริงๆนะผมนะ นี่เลยครับผมนะ อยากนำเสนอที่นี่เหลือเกินใครที่เป็นสาย รักสุขภาพนะครับเนาะ แนะนำเลยมากินที่ร้านก็จะดีมากเลยครับจัดร้านได้สวยมากครับผมนะ นี่ เราพามาดูโรงเพาะผัก ของที่ ร้านบ้านเพาะผักนะครับเนาะนี่ เห็นกันสดๆเดี๋ยว วึบ เป็นโรงเพาะ กันแมลงนะครับผมนะ นี่ พระเอกของเรานะครับผมนะ ผักสลัดโรงยาวไปถึงนู่นเลย เพาะเองนะครับมั่นใจได้ว่า ผัก ปลอดสารพิษนะครับผมนะนี่ โรงเพาะนะครับผมนะ โรงพี่เขาเยอะมากเลยนะครับผมนะ โอ้โห สุดยอดนะพี่ไม่เสียแรงที่ เป็นลูกค้าประจำนะครับพี่นะ
เอาเนี่ยเสร็จแล้ว
กินนี่เลยพี่
ครับ
พอดีเลยประจวบเหมาะพี่อยู่พอดีเลยครับผมนะ
ได้เลย จริงผมก็เข้าไปดูทุกคลิปเลยนะ
นี่ครับผม
ของโอเคอะ
ขอบคุณครับพี่
เข้าไปกดไลค์ทุกคลิปแหละ
ขอบคุณครับ นี่นะครับผมนะ นี่เลย เจ้าประจำผม ก็คือ <laughs> กินไปหนึ่งมื้อไปเลยนะ คือแบบว่า ผมไม่ได้สนใจอะไรทั้งสิ้นผมสนใจตรงนี้นี่ครับผมที่ปลูกเอง อันนี้คือที่ปลูกเองเลยนะครับผมแบบว่าปลอดสารพิษเลยนะครับผมนะ แล้วก็กับ อันนี้ผมรีวิวรอบสองแล้วอันนี้คือน้ำจิ้ม ซีอิ๊วนะครับเนาะ เจอพี่เบิ้ลพอดีเลยได้สัมภาษณ์เลยครับผมนะ เดี๋ยวขอตัวกินสัตว์ก่อนครับขอบคุณครับ